สวัสดีค่ะ แหบแห้ว channel ค่ะ วันนี้เรามาเล่น Playroom กันต่อนะคะ เดี๋ยวจะลองย้อนกลับไปเก็บปริศนาที่เราข้ามไปนะคะ ลองกลับไปที่ห้องน้องหมาก่อนเนาะ รู้สึกจะมีหน้าต่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองใช้ แปรงลวดขูดดู ว่าอาจจะขูดสีดำๆนี้ออกได้นะคะ ไม่ได้หรอ อืม มันต้องเฮ้ย เหมือนจะขูดได้ค่ะ อ๋อ เอาสนิมออกได้แล้วนะคะ เปิดได้ปะเว้ย อะไรเนี่ย ไททันเหรอ มีแสงสว่างเข้ามาจากข้างนอกนะคะ แต่นี้มันเป็นในรูป แสงจากในรูปเหรอ ดูมันย้อนแย้งไงพี่กล แล้วก็เอ ทำอะไรได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูคำใบ้หน่อยนะคะ ใช้ไฟสีเขียวไปสองดวงนะคะ อืม ชั่วโมงวิทยาศาสตร์แสนสนุก ให้หาจุดรวมแสงอาทิตย์เข้ามานะคะ แล้วก็ จุดไฟที่เทียน สิ่งที่จะใช้เป็นจุดรวมแสงอาทิตย์ได้นอกจากแว่นขยาย ก็มีแว่นตาแล้วก็มีกระจก เออเรามี เรามีกระจก วางกระจกไว้ได้ใช่ไหม จึ๊บ โอเค แล้วเขาบอกให้เราจุดเทียน จุดเทียนได้แล้วทีนี้ อ๋อ เรารู้แล้วน่าจะเอากระดาษนี้มาส่องได้นะคะ มันต้องมีตัวอักษรซ่อนอยู่แน่เลย เฮ้ย ได้จริงด้วย เป็นสีนะคะ สีน้ำเงินแดง สีเหลือง น้ำเงิน แล้วก็สีขาวดำ น่าจะเกี่ยวข้องกับปุ่มในตู้แน่เลย น้ำเงินแดงเหลืองน้ำเงินขาวดำ โอเค มันมีแค่สามปุ่มเองอะ น้ำเงินแดง เหลือง น้ำเงิน ขาวดำ อ้าว ไม่ใช่แฮะ โอ้ หรือว่าต้องเอาสีมาผสมกัน น้ำเงินแดงเป็นสีม่วง เหลืองน้ำเงินเป็นสีเขียว ค่ะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขาวดำยังไม่ได้ผสมเลยอ่ะ มันไม่ใช่สีเทาเหรอ หรือเป็นสีดำ หรือเราจำผิด โอเค อุ้ย ได้รูปห้องเก็บของมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะ โอเค แสดงเราต้องหารูปส่วนอื่นใช่ไหม ทีนี้เราลองกลับมาต่อ puzzle ที่ห้องนี้นะคะ เพราะดูเหมือนจะเป็นรูปเดียวกับอันนี้ อ๋อ ใช่จริงๆด้วย เออ ต้องประกอบเอานะคะ อันนี้อยู่ตรงไหน อันนี้เหรอ ไม่ไม่ อันนี้ โอเค ชิ้นสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย เว้ย โอเค ได้รูปอีกส่วนหนึ่งมาแล้ว เราจะออกได้แล้วใช่ไหม เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้านหลัง เออ ต้องหันกลับไปดูเหรอ เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่คน เออไม่ใช่คนสินะ จิ้มได้ไหมอะ ใครน่ะ ไม่ต้องทักสิ เอาเวรกรรม หายไปแล้ว ไม่เห็นกุญแจ อ๋อ โอเค ได้กุญแจมาแล้ว ไม่มีอย่างอื่นเนาะ ไปว้าว คุณแม่ค่ะ ไม่เอาแบบนี้สิคะ รู้สึกจะมีหีบอยู่ในภาพนี้นะคะ เดี๋ยวลองเอากุญแจไปไขดูก่อน อ่า ได้รูปส่วนที่สามแล้วนะคะ ครบไหมเนี่ย เฮ้ย โอเค เป็นอดีตของผู้ที่เคยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ได้กลายเป็นโครงกระดูกไปหมดแล้ว ได้รูปห้องเก็บของครบแล้ว ถ้าเอาไปแปะไว้น่าจะกลับไปยังโลกเดิมได้ เอาละโอเค งั้นปะ ลองแปะดูทีละส่วนดีกว่า เย้ ครบแล้ว ไปได้แล้วใช่ไหม กลับได้แล้วใช่ไหม กลับนะ ไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม ชิโย กลับมาที่ห้องเก็บของได้แล้ว เอ๊ะ ในกระเป๋าเหมือนมีอะไรอยู่ อ้าว ได้กระดาษโน้ตมาอีกส่วนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าแตะประตูก็จะออกไปอีกห้องหนึ่งได้นะ แล้วก็ยัง สามารถเดินทางผ่านภาพได้เหมือนเดิม แสดงว่าอาจจะมีมีอะไรที่เราต้องกลับไปเก็บอีกหรือเปล่า โผล่มาอีกแล้ว เฮ้ย ออกมาจากภาพได้ด้วย ไม่เอานะ แสดงมันยังไม่จบแค่นี้แน่นอน นี่กระป๋องขึ้นสนิม ไม่ใช่กระป๋อง กระเป๋า กล่อง อ้าว ได้คัตเตอร์มานะคะ จำได้ว่ามี ลัง นี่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  ดุย แดงเถือก รูปอะไรเนี่ย ยิ้มแป้นเลย มีอีกใบหนึ่ง มีอะไรอีกไหมน้อง งั้นเดี๋ยวเราดูไฟล์ที่ได้มาใหม่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นโน้ตที่ถูกฉีกส่วนบนนะคะ ในที่สุดก็วาดภาพเสร็จแล้ว ภาพเพลย์รูมที่จะมอบให้ลูกชาย เป็นภาพวาดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตที่ฉันเคยวาดมาเลย เขาจะดีใจไหมนะ ลูกชายเป็นคนขี้เหงา อยากจะประดับภาพนี้ไว้ในที่ที่มีคนมาเยอะๆ อย่างห้องแสดงภาพในพิพิธภัณฑ์ศิลปะ แต่ว่าภาพเพลย์รูมยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่านี้ ในภาพยังส่วนล่างถูกฉีกไปก็เลยอ่านต่อไม่ได้นะคะ ส่วนล่างอยู่ที่ไหนเนี่ย อีกอันนึงเป็นอ้าว ตอนแรกมันเป็นหน้าเต็มนี่ ภาพสยดสยอง กลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นเอกสารประวัติของ Playroom นะคะ ปีช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย ผู้วาดและปีที่ทำผลงานไม่ปรากฏนะคะ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย พ่อค้าอัญมณี อโดรอฟจังซื้อภาพนี้ไป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซารีน ซารีน โรเวอร์ซื้อภาพนี้ไปนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พิพิธภัณฑ์ศิลปะนิชิโอะซื้อภาพนี้ไปนะคะ แล้วก็ อยู่มาจนถึงปัจจุบัน มีคำบอกเล่าว่าคนที่ซื้อภาพนี้ไป จะเจอกับภาพหลอนประหลาดๆ โอเค ยังขาดอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เดี๋ยวลองออกไปห้องข้างนอกดูก่อนไหม ออกแล้วน่าจะกลับเข้ามาได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูไป ไปห้องจัดแสดงที่หนึ่งนะคะ ภาพใหญ่มาเริ่มเลย ภาพทิวทัศน์ที่มองจากชั้นสอง อันนี้กระดาษอะไรปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เป็นรูปปั้นเมอร์คิวรีนะคะ รูปปั้นเอฟีฟ ใครหนอ รูปปั้นมาร์สนะคะ อ๋อ นี่รูปปั้นใหญ่ๆที่เราเห็นตอนเข้ามา อุ๊ย รองเท้าเหรอ รูปปั้นเฮอร์เมส อุ้ย สูงจัง น่ากลัวยังไงไม่รู้ ว้าย เอาไปทำรูปปั้นเขาพัง เขาขอโทษ โอ้ ขอโทษ ไม่มีเงินใช้อ่ะ อันนี้ไงรูปปั้นน้องหมา โอ้ อุ้ย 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 ใต้นี้มัน อ้าว หายไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ กรอบรูปเหรอ มีเขียนว่า Playroom ด้วยนะคะ ไป จ้า ตรงนี้ล่ะ นี่ ทำไปงัดอะไรอ่ะ งัดประตูเหรอ อุ้ย อืม เอา อุ้ย เอา อืม รอยเลือด สมุดโน้ตของผู้มาเยือนนะคะ วันที่สองเดือนกันยาปีหนึ่งเก้าเก้าห้า มาดูภาพ Playroom ที่เริ่มจัดแสดงตั้งแต่วันนี้ เด็กในภาพดูสมจริงมากจนเหมือนจะขยับได้เลย ดีจังที่ได้มาดู วันที่สิบสี่เดือนพฤศจิกาปีหนึ่งเก้าเก้าห้า มาดูภาพ Playroom ที่โด่งดังอยู่ในตอนนี้ ดูเหมือนรูปจะต่างจากในแพมเฟล็ต ตอนที่ฉันดูภาพ Playroom น่ะ เด็กในรูปยืนหันข้างอยู่ ภาพดั้งเดิมจริงคือเด็กหันหลังใช่ไหมคะ วันที่หกเดือนกุมภาพันธ์ปีหนึ่งเก้าเก้าหก ตอนที่ฉันมาดูไม่เห็นมีเด็กอยู่ในภาพเลย แถมยังได้ยินเสียงมาจากในห้องจัดแสดงอีก แต่ไม่มีใครอยู่สักคน หรือว่าที่นี่จะมีผี วันที่สิบเอ็ดเดือนเมษายนปีหนึ่งเก้าเก้าหก เอาจริงเด้ ภาพเพรูมันเปลี่ยนไปอ่ะ น่ากลัวโคตร แถมยังได้ยินเสียงจากห้องที่ไม่มีใครอยู่ด้วย ภาพเด็กที่เคยดูมันเปลี่ยนไปอ่ะ โคตรน่ากลัวเลย วันที่แปด เดือนสิงหาคมปีหนึ่งเก้าเก้าหก มีข่าวลือว่าที่นี่มีผีออกมา ฉันจะไม่กลับมาอีกแล้ว อ๋อ มีขีดชี้ไปข้างบนคือเป็นคนอื่นมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าฉันก็เห็นด้วยค่ะ จ้องดูดีๆไม่ได้เลย แล้วก็วันที่สิบสอง เดือนมกราคมปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ข่าวลือเรื่องภาพทำให้คนมาชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะน้อยลง ตั้งแต่ปีนี้เหมือนจะปลดภาพนั้นออกจากห้องแสดง ฉันเองก็รู้สึกสยอง ก็เลยจะมาวันนี้เป็นวันสุดท้าย โห น่าสงสาร อุตส่าห์เขียนภาพให้ลูก ลองไปดูห้องข้างๆก่อนนะคะ นี่ห้องน้ำนี่ เอาเปิดประตูไว้ด้วย นี่กลัวจนหายปวดแล้วมั้งเนี่ย เข้าไม่ได้ โอเค ไม่เข้าแล้ว ไงก็ไม่เอา อ๋อ อย่ายึดห้องน้ำฉันไว้คนเดียวสิ นี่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 เคาะเลยนี่ นี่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  ชิ อุ้ย หน้าเด็ก อันนี้ยังยังดูน่ารักนะ แต่นี้ดูสยองไงไม่รู้ ในนี้มีอะไรไหม อุ้ย สำรวจได้ไหมอะ เดินไป อ๋อ ต้องเปิดก่อนนะคะ วิธีเล่น ให้สลับที่อยู่ของตุ๊กตาสีขาวกับสีดำนะคะ นี่เรียกว่าตุ๊กตาเหรอ สยองขนาดนี้ แล้วก็กฎก็คือตุ๊กตาจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ใบหน้าเขามองอยู่เท่านั้น แล้วก็สามารถข้ามตุ๊กตาตัวอื่นได้แค่หนึ่งตัว หรือว่าจะต้องเลื่อนสีขาวไปข้างบนสุด แล้วก็สีดำสลับมาอย่างนี้หรอ ลองดูก่อนเนาะ แล้วเอาสีดำมานี่ แล้วเอาสีขาวไปนู่น สีดำมานี่ เอาสีขาว สีดำ แง่ ไม่ได้แฮะ สีดำมานี่ก่อนไหม สีขาวไปนี่ สีขาวไปนี่ สีดำมานี่ แล้วสีดำมานี่ แล้วสีขาวไปนี่ สีขาวไปนี่ สีขาวไปนี่ สีดำมานี่ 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 สีขาวไปนี่ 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 สีดำมานี่ สีดำมานี่ สีขาวไปนี่ นี่ ได้ดินสอสี เอาไปทำใหญ่ แล้วก็มีกระดาษอะไรด้วยนะคะ อุ้ย เอา นอกจากจะทำหัวรูปปั้นเขาตกแล้วยังทำกระจกเขาแตกอีกนะคะ เลื่อนกลับไม่ได้ด้วย มีอะไรอีกไหมไอ้รูป พระเยซูนี่นา อันนี้กรอบเปล่า เป็นรูปดอกจิกน้อย ข้างหลังมีโน้ตอยู่เฉยเลย ภาพคุณผู้หญิง ดูโน้ตส่วนล่างนะคะ รูปที่ลูกชายกำลังดูอยู่ เป็นรูปสามรูปที่ลูกชายชอบเป็นพิเศษ ก็คือรูปนอนหลับ รูปตรึงกางเขน แล้วก็ รูปท่านหญิง ก็คือรูปสามรูปที่เราเข้าไปนั่นเองนะคะ ประดับภาพทั้งสามนี้ไว้ด้วยกันดีกว่า ถ้าเกิดรวบรวมสี่ภาพนี้ไว้ด้วยกัน ภาพเพลย์รูมก็จะเสร็จสมบูรณ์ ฉันได้สร้างกรอบรูปที่สามารถประดับรูปทั้งสี่ใบเอาไว้ได้ แล้วก็ติดสัญลักษณ์ในการเรียงภาพแต่ละภาพเอาไว้ เอาล่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้จะลองไปหาพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ยอมจัดแสดงรูปนี้ให้ฉัน เพื่อลูกชายที่ชื่นชอบภาพของฉัน ฉันจะเขียนภาพต่อไปตลอดชีวิต ลูกชายสุดที่รัก ขอบคุณนะ ขอให้หลับอย่างสงบ อืม มันก็เป็นภาพที่ดีนะ อันนี้ หนังสือสอน การสเก็ตช์นะคะ ตาของมนุษย์ไม่สามารถจับ ภาพเยอะๆได้ในคราวเดียว การสเก็ตช์ภาพทำให้รู้ว่าเราได้มองข้ามบางส่วนไป แล้วการมองดูภาพนั้น ลองดูของจริงเปรียบเทียบไปด้วยก็อาจจะได้เจอมุมมองอะไรใหม่ๆ แล้วก็ แล้วก็เข้าใจผลงานชิ้นนั้นมากขึ้น แสดงว่าเราจะต้องใช้สมุดสเก็ตช์ อีกใช่ไหมนะ เออเราเอาอันมางัดได้ไหมอ่ะ เราต้องใช้กรอบ โอเค งัดได้ด้วย วิช ภาพนี้น่ากลัวจัง สมุดสเก็ตช์ ใช้ร่วมกับอันนี้ได้ปะ อ๋อ กดผิด เฮ้ย ได้ด้วย ถ้างั้นเราใช้สเก็ตภาพ อะไรได้แล้วเนี่ย หรือว่าเราต้อง กลับไปสเก็ตภาพข้างในหรือเปล่า เข้าได้อีกใช่ไหม เข้าไปข้างใน อุ้ย โอ้โห เลือดเจิ่งนองเลยนะคะ หวังว่าเป็นแค่สีเฉยๆนะ ไม่ใช่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวลองกลับไปสเก็ตภาพแต่ละคนดู อันนี้คือเดา แต่ว่า งั้นเดี๋ยวลองดู โอ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อ้าว หายไปเลย คงไม่โผล่มาที่หลังใช่ไหม เดี๋ยวรีบจัดการก่อน เฮ้ย สเก็ตได้ด้วยอ่ะ งงงงงงงดีจัง เป็นไงอ่ะ อืม ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ ว้าว อ๋อ โอเคนะคะ ได้มาเป็นข้อมูลด้วย อ้าว ไม่มีอะไรเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสเก็ตภาพน้องหมาต่อ ว้าว จ้า จะไม่ให้ไปเหรอจ๊ะ เรียบร้อย อืม อันนี้ลูกเป็นหมาอารมณ์บูด โอเคปะ เรียบร้อย โห สวยเชียว มีสีสัน โอเคนะคะ เราได้ อุ๊ย เราได้ข้อมูลครบแล้ว โอเค งั้นจากโน้ตของคุณพ่อน่าจะต้องหาทางเรียงภาพก่อนนะคะ ว่าแต่ในกรอบรูป ต้องแงะออกมาก่อนปะ เงี้ยว โอเค แล้วก็รวมอันนี้กับอันนี้ ใช่แล้ว เราต้องไปแปะไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย มีที่ว่างไหม ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ห้องโน้น อ๋อ หรือว่าเราต้องเอารูปอื่นออกด้วย โอเค หืม เป็นรอยขีดข่วนนะคะ รอยขีดข่วน อืม แล้วเอารูปนี้ด้วยสินะ โอ้ย นี่เป็นรอยเลือด แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันเรียงยังไง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอุ้ย ฮะ ตอนแรกไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนี้นี่ เรามีเลือดด้วย เนาะ มาขยับมาได้ไงอะ หึ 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 โอเค ไปดีกว่า มันจะเข้ามาใกล้กว่านี้ เอ๊ะ แล้วเราต้องไปติดไว้ที่ไหนได้ อ๋อ ใช้กับรูปนี้เนาะ โอเค ได้มาสี่รูปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะ ติดตรงนี้เหรอ อ้าว ติดตรงไหน ตรงนี้เหรอ อ๋อ จริงด้วย แล้วต้องติดยังไง เอารูปน้องหมา เราไม่ได้เอารูปน้องหมามาหรอ เอานี่ เอารูปน้องหมาก่อน ลืม โอเค อันนี้เพลย์รูมเรารู้แล้ว เหมือนว่ารูปแรกที่ เอาออกมา เอ รูปน้องหมา นี่ก็ มั่ว โอเค ใช่ไหมเนี่ย นิ่ง แสดงว่าเรียงภาพผิด ลองดูอันนี้ แล้วก็ลองดูน้องหมา แล้วก็อันนี้ นิ่ง ไม่ใช่หรอ ใช่ไหมอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมกด ใช่เปล่าอ่ะ อ้าว เพลย์รูมเป็นการรวมภาพทั้งสี่ และเสร็จสมบูรณ์เป็นครั้งแรก อุ๊ย ถ้าลองเรียงภาพให้ถูกต้องตามลำดับ เฮ้ย ตายแล้วมั่วถูก เท่านี้ก็โอเคแล้วหรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ย ภาพมีสีสันแล้วอะ ดูไม่น่ากลัวเลยอะ เหมือนบรรยากาศมันเปลี่ยนไปนะ
ありがとう。
นี่ได้ยินเสียงขอบคุณด้วย เฮ้อ หนุ่มน้อยไม่มาหลอกเราแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เสียงเด็กผู้ชายคนนั้นเหรอ เย้ เย่ หลังจากนั้นฉันก็ออกจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะ แล้วกลับไปรวมตัวกับครูและเพื่อนๆที่กำลังเป็นห่วง เพราะฉันไปสายมาก แล้วก็เลยเล่าเรื่องเมื่อกี้ให้ฟัง เพื่อนและครูไม่มีใครเชื่อฉัน แต่ว่าฉันจำได้ ภาพเพลย์รูมที่ไม่ได้ถูกเรียงอย่างถูกต้องตามลำดับ ทำให้โลกในภาพกลายเป็นของจริง แล้วก็ดูดคนเข้าไป เพราะความคิดอันแรงกล้าของผู้วาดภาพที่มีต่อลูกชาย ในเมื่อภาพทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์ตามต้นฉบับดั้งเดิมแล้ว เด็กคนนั้นก็ไม่น่าจะเหงาอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นหลายเดือนผ่านมา ก็ไม่มีใครเห็นภาพหลอนประหลาดที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะนิชิโอะอีกเลย ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มกลับมาชมภาพอยู่เรื่อยๆ ฉันเชื่อว่าภาพมีพลังบางอย่างแฝงอยู่ แต่ก็ไม่รู้มันจะขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดี หรือว่าไม่ดี ฉันอยากเป็นนักวาดภาพที่คอยเยียวยาจิตใจผู้คน ว้าย จบแล้ว ชโย โอ้ ได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่รู้ยังขาดอะไรหรือเปล่านะ มีใครคอยลอบมองจากหน้าต่างบานเล็กตรงประตู อ๋อ แสดงว่ายังไม่ได้กลับไปสำรวจคนที่แอบมองลอดช่องประตูในภาพน้องหมาค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ฉากจบเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกพอดีนะคะ โชคดีว่าอัดมาจนถึงตอนจบแล้ว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย